ที่ช่วยๆกันจองแล้วก็ รับรองครับว่าสนุกแน่นอนฮะแล้วก็มีอะไรครับ อ๋ออ๋อแล้วก็ตอนไปดูผมไว้นะครับ ก็ ขอความกรุณาอย่าอัดคลิปนะฮะ มัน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 ค่ายอื่นเยอะจริงๆ <laughs> ก็เพื่อความสนุกไงก็ต้องอ่าร้องเพลงค่ายอื่นเยอะก็กรุณาอย่าอัดคลิปลงนะครับ ถ้าอัดก็ ถ่ายถ่ายแชร์แชร์กันดูดูกันหลังบ้านนะครับ โอเคนะครับ เจอกันครับผมสองมีนา เย้
ทำไมต้อง ห้ามอัดคลิปเนี่ยอัดแล้ว ตอนนั้นห้ามอัดตอนนี้อัดแล้ว
ตอนนี้อัดได้ไง เพราะขวานตอนนี้จะอัดอะไรก็อัดเลยแต่ตอนนี้ตอนนี้อัดได้หมดอะ
จ๋า ตอนนี้อัดได้หมด ปิดก่อนเดี๋ยวมันไอ้นั่นไงมันจะไม่ยาว
แบตจะหมดก่อนใช่ไหมคะ
ใช่นี่มันจะหมดแล้วล่ะแบต
ไม่รู้
ทำไมฟิตจัง
ต้องถามไม่ก็คนก็ก็
ไม่ก็อยากใส่อย่างเงี้ย
เออ
แต่มัน ไม่ใหญ่พอ
แม่ลูก เขาเป็นแม่ลูกกัน อืม ใช่นี่ที่ชื่อพี่เลียมอ่ะที่ลีเขาสนิทอ่ะ
น้องไบร์ท มีเสื้อที่คอลึกกว่านี้อีกไหม มีไหมตัวที่ลึกกว่านี้
ตายเลย
ตัวที่ลึกกว่านี้
เจ้า
มีไหมครับมีไหมครับผม
นี่ละ
ตัวที่ลึกกว่านี้อาถ่ายลึกๆน่ะ นี่วิดีโอครับ
เอาไม่ใช่
ไม่ถ่ายไปเลยป้าขวัญถ่ายวิดีโอ
จะเพิ่มมูลค่าภาพนี้จะประมูลในงานวันเกิดอ่ะ
อ๋อ อ๋อมีจูบด้วยอ่ะมีจูบด้วยอ่ะ
เพิ่มเพิ่มมูลค่าเหรอ
มีจูบด้วยอ่ะ
ค่า
จูบตัวเองจูบจูบตรงปากได้ไหมจูบตรง
ต้องเอาลิปสติกมาทาแล้ว
อย่าง
ปากถ่าย
เอา
นี้เลยเหรอ
ไว้แต่จูบตรงปากนะ
ลิปสติกมาทา
อะไรจะขนาดนั้น
ถ่ายไม่ทันเลย ถ่ายไม่ทัน เอาเลย
เอาเลย
เอาเลย ห้าพัน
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 ประมูลตรงนี้เลย
เดี๋ยวไปอัดเดี๋ยวไปถ่ายใหม่
ไม่ต้องเอาไปตรง
เดี๋ยวไปวาดใหม่เดี๋ยวไปวาดใหม่ไปวาดใหม่
ไม่ใช่ ตอนนี้กลิ่นมันติดอยู่มันต้องเอาตอนนี้
ไม่ไม่เดี๋ยวไปวาดใหม่ให้เอาไปวาดใหม่
ให้ให้ให้ไบร์ททาทาปาก
ไปวาดใหม่ ห้าพันแล้วพี่ขวัญเอา
สตาร์ทห้าพัน
ห้าพัน
มันสตาร์ทสูงจังเลยอ่ะ มีอยู่พันเดียวกระเป๋าอ่ะ
ตายเลย
ตายเลยก็อีเขาเริ่มมา
หยุดการไม่ได้เลย ไบร์ทกลับไงอ่ะทางนี้ขึ้นกลับ
ไปแก้ม
หน่อย
เออ เอื้อนดินสอ
เอาเหรอ
เออ
เช็ดให้มา
โอ้ โอ๊ย ไม่ถ่ายเลยเข้าไปเลย
ไม่เอาเหนื่อยมาก
ไม่เอาเข้าไปเลย เข้าไปเลย
เหนื่อยเหนื่อยมาก
จูประมูล เทชู เทชู พี่อ้อยเข้าไปเลย จูประมูล
ชอบเล่นชอบเล่น
ไบร์ทไบร์ทมีคนเอาแต่เอียมาให้
ฮะ
มีคนเอาแต่เอียมาให้ รูปนี้เขียนได้ใช่ไหมว่า
ไม่
บ้าน ได้ใช่ไหม
เข้ามาแล้ว ปีใหม่พอดีเอาเอาอันนี้ไปก็ได้
ทำไมอยู่ข้างหลังยังเลยอ่ะ
เขาถ่ายคลิป
ต้องต้องแหวกทางประจัน
เอาเอาหลบให้เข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 า ลืมไปว่ามีน้องเก๋
เกียร์
แต่วันนี้น้องไบร์ทเท่เนาะ เนาะแต่วันนี้เท่มากเลยอ่ะ ชอบเขา